สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy นะคะ วันนี้นะคะแอนมีเมนูมานำเสนอด้วยกันทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนช่วงนี้นะคะ ก็จะ work from home กันใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆคนก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เด็กๆก็เรียนออนไลน์กัน ดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าคุณแม่บ้านหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะปวดหัวในเรื่องของการคิดเมนู เอ๊ะวันนี้จะทำอะไรทานดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะแอนก็เลยมีเมนู สาม เมนูนะคะมาฝากนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะไม่ยาก โดยที่เมนูทั้งสามเมนูที่แอนทำในวันนี้นะคะ แอนก็จะใช้กะปินี่เลยค่ะ เป็นกะปิกุ้งเคยนะคะ ของห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนิตยากระบี่ค่ะ เขาเป็นกะปิกุ้งเคยนะคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ด้วยกันหลายอย่างเลยนะคะ แต่วันนี้ที่แอนจะนำมาทำสามเมนูนี้นะคะ แอนก็จะใช้เป็นกะปิกุ้งเคยตัวนี้นะคะ กะปิกุ้งเคยนะคะ ของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนิตยากระบี่นี้นะก็ทำขายมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีนะคะ โดยที่เขาทำขายในชุมชนนะคะที่กระบี่ แล้วหลังจากนั้นก็นำออกมาขายให้กับชาวบ้านนะคะ ในหมู่บ้านทาน วันนี้นะคะ สามเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้มันมีเมนูอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะ แอนก็จะทำเป็นเมนูนี้ค่ะ ข้าวผัดตื่นเช้ามานะคะ เรามาทำเป็นข้าวผัดกะปิทานกันดีกว่า แล้วมันก็จะคล้ายๆข้าวคลุกกะปิแต่เราไม่ได้ไปคลุกกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแอนทำยังไงนะโอเคพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ แอนใช้เป็นน้ำมันขิงนะคะ รำข้าวขิง ก็ใส่กระเทียม เดี๋ยวพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ แอนก็แอนใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชา จริงๆแล้วเนี่ยกะปิของเขาเนี่ยฝาเขาจะมีที่ปิดชั้นหนึ่งพอดีแอนเปิดใช้ไปแล้ว เดี๋ยวให้ดู ให้ดูของเจ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เขาจะมีเป็นฝาแบบนี้ ให้เราแบบปิดเปิดได้ง่าย แล้วก็เวลาเราพกพานะคะ หรือว่าซื้อไปฝากใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะง่ายหน่อยเสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไป สุกแล้ว จากนั้นนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวเนี่ยแอนก็จะหุงไว้ตั้งแต่เย็นนะคะ พอเขาเดือดแล้วอ่ะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ เขาจะได้เป็นเม็ดสวย อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ แล้วหลังจากนั้นแอนก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ พอเขาสุกแล้วอ่ะ แต่ก่อนเอาเข้าตู้เย็นก็คนๆซะหน่อยนะคะ ให้ข้าวเขากระจายเรียงเม็ด แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็วันนี้เราก็มาใช้ผัดนะคะ มันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยเรียงเม็ดสวยใครชอบหวานก็เติมน้ำตาล จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ มันก็รสชาติโอเคแล้วแหละใส่น้ำตาลนิดนึง ไม่ต้องเยอะ ค่อยเพิ่มใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึง ใช้เป็นซอสปรุงรสอะค่ะ พอละ ไม่ต้องเยอะ แค่นี้แหละ เนี่ยกินได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ นี่ แล้วตักใส่จานกัน เสร็จแล้วค่ะ เมนูแรก เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปค่ะ เสร็จจากมื้อเช้าไปแล้วใช่ไหมคะ ข้าวผัดกะปิ คราวนี้มาดูว่ามื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงก็แอนจะทำเป็นผัดกะเพราค่ะ เพราะว่าทานง่ายนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบกันนะ ผัดกะเพราหมูสับที่แอนทำในวันนี้นะคะ แอนก็ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายเยอะแยะนะคะ แอนใช้เพียงแค่ซอสหอยนางรม แล้วก็แอนก็ใส่กะปินะคะ ของโชคนิตยากระบี่นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดผัดแป๊บเดียวก็ทานได้เลยนะ ใช้กระเทียมนี่เลยสักประมาณห้ากลีบ ตามด้วยพริก แอนใช้พริกจินดาแดงสาม แล้วก็พริกสีเขียว เผ็ดหน่อย เอาละ ประมาณนี้นะ ใส่กะปิประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ต้องเยอะเท่ากับที่ทำข้าวผัดกะปินะคะ ประมาณ แอนก็ใช้กะปิกุ้งเคย นิตยาเหมือนเดิมค่ะ ทำให้เข้ากัน พอแล้วค่ะ แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปผัดกะเพรากัน เดี๋ยวครกนี้เดี๋ยวเราจะใช้ทำน้ำพริกกุ้งหยำต่ออีกเนาะ ไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องล้างก็ได้ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกกระเทียมแล้วก็กะปิที่เราตำไว้ค่ะลงไป โอเค จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ เดี๋ยวเราหมูสุกกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวน้ำมันหอยลงไป แล้วก็พอละค่ะ ผัดง่ายๆมากเลย หอมมาก พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบเลย เสร็จแล้วล่ะ ผัดกะเพรา เนาะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ แล้วก็ นี่เลยโหระพาใบกะเพรา แล้วก็คลุกแค่พอใบกะเพราเขาสลดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นเลย และเดี๋ยวกะเพรามันจะดำไปนะคะ พอแล้วเนาะ เอาแค่เขาพอสลดเนี่ย โอเค นี่ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่แอนชอบมากเลยเวลาแอนไปเที่ยวใต้แอนจะต้องสั่งทุกครั้งเลยนะคะ ก็คือน้ำพริกกุ้งหยำนะคะ แต่ว่าน้ำพริกกุ้งหยำที่แอนทำในวันนี้แอนทำเป็นน้ำพริกกุ้งคลุกค่ะ คือแอนไม่ได้ใช้มือขยำก็เลยไม่สามารถที่จะใช้คำว่าน้ำพริกกุ้งหยำนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหน้าตาวิธีทำก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้นะคะกะปิ ก็เอาไปอบ เอ้ยเอาไปย่างนะคะ เอาไปก็คือจะใช้เป็นฟลอยด์ห่อก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีใบตองนะคะ ใช้เป็นใบตองห่อนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ มันจะหอม ใครไม่มีก็ไปจี่ในกระทะก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบ จากนั้นนะคะ ก็นำอันนี้เป็นน้ำ น้ำที่ได้จากการต้มกุ้งนะคะ แอนต้มเนี่ยค่ะแอนใช้กุ้งประมาณเจ็ดตัวนะคะ แล้วก็ต้มทั้งเปลือกเลยนะคะ ต้มตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็นำกุ้งมาใส่ลงไปนะคะ พอเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสุกดีแล้วก็ตักออก จากนั้นนะคะก็ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ แต่แอนชอบใส่ให้มันมีรสตัดเค็มไปสักนิดนึงนะคะ ใส่ด้วยค่ะ หอมซอยนะคะ มากน้อยตามชอบเลย แอนใช้ประมาณ พอดีแอนไม่มีหอมหัวเล็กอ่ะ แอนก็เลยใช้เป็นหอมแขกนะคะ ประมาณสองหัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ พริกนี่ก็ตามชอบเลยนะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วก็คลุกๆจริงๆ ถ้าขยำอ่ะ มันก็จะเข้าเนื้อมากขึ้น นะคะ แล้วก็ใส่มะนาวไปหน่อย แอนใช้มะนาวประมาณ อันนี้สามลูก แล้วก็แอนชอบที่จะแบบว่าบีบมะนาวทิ้งไว้อะ เขาจะได้มีความเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีไม่ขม ถ้าเราบีบลงไปบางทีมันติดเปลือกแล้วมันจะขม อันนี้ประมาณสอง ก็ใส่อะตามชอบเลยอะ แอนชอบเปรี้ยวๆใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนละกัน หอมมากเลยอะค่ะ เนี่ย ที่เขาให้ขยำเพราะว่ากะปิอะมันจะได้แบบว่าเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะคนบางทีเนี่ยมันเหมือนกับเวลาเราทำขนมไทยอะค่ะ มันต้องใช้มือช่วยขยำเพื่อให้แป้งละลายยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แอนแอบใส่ไปนิดนึง อืม อร่อยอะ มันจะเค็มๆ เปรี้ยวๆ อร่อย หลังจากนั้นก็ใส่กุ้งลงไปเลย กุ้งเนี่ย พอเวลาลวกน้ำร้อนแล้วใช่ไหมคะ พอหลังจากที่นำขึ้นมาให้ลวกน้ำเย็น เอ้ย ให้ให้ ล้างน้ำเย็น กุ้งเขาจะได้มีความเด้งดึง ก็จะได้สตาร์ฟสีให้สวยไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว เนี่ย เรียบร้อยแล้วอะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกัน ง่ายมาก เครื่องจะแน่นหน่อยนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยจะใช้เป็นผักสดผักต้มก็ได้ นี่เห็นไหม น่าทานมากๆ เวลาทานนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทานกับพวกผัก เอาไปผักไปต้มนะคะ แอนใช้เป็นบรอกโคลีนะคะ ก็ดูในตู้เย็นมีอะไรอ่ะ พอดีมีบรอกโคลีแล้วก็มีกะหล่ำปลีก็เอาไปต้ม ต้มเสร็จก็เอ่อแช่น้ำเย็นนะคะ เขาจะได้กรอบๆหน่อย แล้วก็ต้มไข่เตรียมไว้ นะ เรียบร้อย น่าทานทีเดียวค่ะ กุ้งหยำหรือน้ำพริกกุ้งคลุกนะ อันนี้แฟนแอนชอบมากเลยเมนูนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยของห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนิตยากระบี่เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์เป็นตัวนี้ด้วยนะคะกะปิเจก็มีนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะเป็นน้ำพริกกะปิกะปิรสหวานนะคะ ใช้เวลาตำน้ำพริกหรือว่าใครจะนำไปทำเป็นข้าวคลุกกะปินะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะที่เขาส่งมาให้ก็จะเป็นน้ำไตปลาผ่านอย.ด้วยนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ตามต่างประเทศนะคะเขาก็มีจำหน่ายอยู่หลายประเทศเดี๋ยวแอนจะขึ้นไว้ให้นะคะ ที่รายละเอียดตรงท้ายคลิปแล้วกันนะคะเผื่อเพื่อนๆไปลองหาซื้อดู เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหนึ่งวันสามเมนูนะคะ ก็หวังว่าคงจะช่วยแบบแบ่งเบาภาระของคุณแม่บ้านไปได้บ้างนะคะ ว่าเออวันนี้ฉันจะทำอะไรดีนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองทำทานดูนะคะ ก็ท้ายที่สุดแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามที่ติดตามช่องแอนเข้ามานะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe เข้ามานะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆนะคะไปก่อนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ